ครับวันนี้ก็มาเจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มา หาอะไร ทำกินในสวนอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรครับ
ข้าเจ้าได้ยินพี่น้องจาวเหนืออู้เกี่ยวกับ แกงผักกาดจ๋อมาเมินนักละกา เปิ้นบอกว่าแกงผักกาดจอ ลำจัดนัก แต่ว่า ข้าเจ้า บ่เคยได้กินแหมเถื่อ
มือนี้ข้าน้อยเองก็จะ <laughs> ออกหมอลำไปแล้วไม่เอาดีกว่าครับ ครับวันนี้ก็จะมา ลอง ทำ แกงเหนือดูครับผมคนอีสานครับจะมาลองทำแกงเหนือครับ ว่ามันจะ รสชาติออกมายังไง แกงที่ผมจะทำวันนี้ก็คือ แกงผักกาดจอครับ ผมไม่เคยกินครับได้ยินแต่เขาพูดว่ามันอร่อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำดูครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ นี่ครับเครื่องปรุงหลักๆมันก็จะมีนี่ครับ ผักกวางตุ้งดอกครับ แล้วก็ แมงวัน <laughs> ไม่ใช่มีกะปิครับ แล้วก็มี หอมแดงกับกระเทียมครับ มี พริกแห้งคั่ว แล้วก็มะขามเปียก ส่วนพวกเนื้อสัตว์ก็อาจจะใส่เป็นพวกหมูสามชั้น เนื้อหมูหรือว่า กระดูก อ่อนก็ได้ครับ แต่ว่า วันนี้ผมมี กระดูกเล้งครับ ผมก็จะใส่เล้งนี่แหละครับ อ๋ออีกอย่างครับ เขาบอกว่ามันต้องมีถั่วเน่านะครับ แต่ว่า ผมหาถั่วเน่า ไม่ได้ครับ ผมก็เลย ลองมาใช้ข้าวคั่วดูครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะใช้แทนกันได้ ไม่รู้จะเข้ากันเปล่า เอาเป็นว่า แกงผักกาดจอวันนี้ผมไม่มีถั่วเน่าอาจจะไม่ครบสูตรครับ เดี๋ยวผมก็จะทำกินไปก่อนครับ เดี๋ยววันหลังไปเจอถั่วเน่า หรือว่าซื้อถั่วเน่ามาได้ก็ค่อย กินตามลงไปทีหลังครับ ขั้นแรกเลยผมก็จะมาตำนี่ครับ หอมแดงกับ กระเทียมครับ แล้วผมก็จะใส่กะปิตามลงไปครับ นี่ครับ แล้วก็ ตำให้เข้ากันครับ ครับสำหรับเครื่องปรุงทุกอย่างผมไม่ได้ มีอัตราส่วนนะครับ ผมใส่ลงไปตามจินตนาการของผมเลยครับ หลังจากนั้นก็จะ เอาไป คลุกกับ กระดูกเล้งครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต้มครับ ตามปกติแล้ว พวกเนื้อหมูเขาต้องเอาไปต้มก่อนครับ แล้วก็คอยช้อนฟอง ที่มันลอยขึ้นมาครับทิ้งครับ แต่วันนี้ผมก็จะ ทำตามสไตล์ผมครับ ผมไม่เอาไปต้มครับ ผมจะเอา กระดูกเล้งนะครับ มาคลุกกับเครื่องปรุงที่ผม ตำไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไป ไปตั้งไฟแล้วก็ทำเหมือนพวก ไก่ใต้น้ำนี่ครับ ลองดูครับว่ามันจะกินได้ไหม <laughs> สูตรพิเศษครับ นี่ครับผมเอาหม้อตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ ข้างล่างก็จะมี หม้อข้างล่างครับ ก็จะมี กระดูกหมูครับ ที่ผมคลุกกับ เครื่องเทศไว้แล้วครับ หอมกระเทียมครับ แล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นหม้ออีก ใบหนึ่งครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำไว้ครับ นี่ครับน้ำครับ ใส่เจียวเลยครับ ก็จะลองต้มไป จนน้ำข้างบนมันเริ่มร้อน แล้วก็จะลองเปลี่ยนน้ำดูอีกครับทำหลักการเดียวกันกับพวกไก่ใต้น้ำครับ ผมเคยดูมาครับ แต่ทีนี้ผมจะลองเอามาใช้กับสูตร แกงผักกาดจอดูครับ ว่ามันจะออกมา เป็นสภาพแบบไหนครับ นี่ครับน้ำที่ผมใส่ไว้ในหม้อข้างบนครับมันเริ่มมี มีฟองแล้วก็มีไอน้ำขึ้นมาแล้วครับ ร้อนครับ แสดงว่ามันเริ่มจะเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนน้ำตรงนี้ทิ้งแล้วก็เอาน้ำเย็นใหม่มาใส่ครับ นี่ครับเนื้อข้างล่างครับ หอมมากครับในระหว่างเปลี่ยนน้ำผมก็จะลองเอาผักใส่ลงไปด้วยครับนี่ครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เท น้ำเย็นใหม่ลงไปครับ เดี๋ยวก็จะรอจน น้ำข้างบนนี่มันเริ่มเดือดอีกครั้งครับ ผมไม่ได้จับเวลาครับว่า กี่นาที ก็เอาเป็นว่า กะกะดูกันแล้วกันครับ เมฆฝนครึ้มมาแล้วครับเมื่อกี้ที่ผม นั่ง ทำอาหารอยู่ก็ แดดจ้ามากครับผมนึกว่าผมนั่ง ทำกับข้าวอยู่ตรง สวน ข้างชายทะเลครับ ครับนี่ครับน้ำที่ผม เปลี่ยนไปรอบที่สองก็จะ เริ่ม เริ่มเดือดเลยครับเดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนน้ำทิ้งแล้วก็เริ่มปรุงตามปกตินี่ครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนน้ำรอบที่สองก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำเติมเข้าไปเลยครับ นี่ สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยครับ จำเข้ามาครับ หลังจากที่เติมน้ำเรียบร้อยก็ ปิดฝาหม้อครับแล้วก็รอให้มันเดือดอีกรอบแล้วค่อยปรุง ตามปกติครับ ครับหม้อเริ่มเดือดแล้วครับ ผมไม่ได้ช้อนฟองมันออกครับฟองฟอดแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มปรุงตามปกติแล้วครับ ขั้นแรกผมจะใส่ข้าวคั่วลงไปครับ แทนถั่วเน่าครับ แล้วก็ มะขามเปียกครับ โยนลงไปเลยครับ แล้วก็คนครับ สาดฟองมันทิ้งมันก็ดีครับ <laughs> ก็ ให้ ถ้าต้มก็ให้ช้อนฟองมันออกก่อนครับแต่นี่ผมไม่ได้ต้มตั้งแต่แรกครับ ผมเอาไปตุ๋นครับ ฟองมันก็เลยตามมาทีหลังครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะใส่ผักลงไปเลยครับ นี่ครับ ระดมมันลงไปครับ เต็มหม้อเลยครับผมคิดว่าอีกหน่อยมันคงจะยุบลงไปครับ เมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วมันยังจืดๆอยู่ครับเดี๋ยวผมต้องเติมเกลือกับน้ำตาลลงไปอีกครับ ความเปรี้ยวจาก มะขามก็เริ่มจะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ผมจะใส่พริกขั่วลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดครับ แล้วก็ โรย กระเทียมเจียวครับ เพื่อความหอมครับ นี่ครับสภาพแกงผักกาดจอของผมครับ ก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะ ตักลองชิมดูครับว่ามันรสชาติมันจะเป็นยังไงครับ จะลำเต๊ะๆบอกกา ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูการทำ แกงผักกาดจอของผมครับ ผมไม่เคยกิน แกงผักกาดจอรสต้นตำรับครับว่ามันมีรสชาติยังไง แต่ว่าที่ผมทำมา มันก็ อร่อยใน ในสายตา <laughs> ไม่ใช่ ใน ในลิ้นสัมผัสของผมครับผมก็คิดว่ารสชาติมันน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่น้ำมันดำๆก็น่าจะเป็นเพราะว่า ผมเอา กระดูกหมูไป ไปตุ๋นครับมันก็เลยออกเป็นสีคล้ำๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับอาหารไม่มีผิดมีถูกครับ เราอาจจะเอาแนวทางเข้ามาทำครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับว่า <laughs> มัน อร่อยไหม รสชาติมันจะออก เปรี้ยวๆ แล้วก็มี รสของ อ่ากวางตุ้งดอกครับ หอมกระเทียมเจียวแล้วก็มีรสเผ็ดของ ของพริกขั่วครับ ส่วน กระดูกหมูตรงนี้ครับ นี่ครับ เล้งครับที่ผมตุ๋นไว้ก็เนื้อนุ่มดีครับ รู้สึกว่ามันจะร่อนครับดีครับ เนื้อนุ่มครับ ถ้าตุ๋นไปนานๆผมว่าอาจจะ ละลายในปากได้เลยครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลย ทำแบบรวบรัดครับ ซดน้ำคล่องคอดีครับ ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆแล้วก็หอมกระเทียมเจียวครับ ใครอยากกินแกงผักกาดจอ ก็ลอง ไปทำดูครับก็เอา สูตรเอาวัตถุดิบที่ผมบอกไปคร่าวๆครับเอาไปทำปรุงแต่งในสไตล์ของตัวเองครับ หรือว่าใครจะเอาแบบต้นตำรับเลยก็ได้ครับแต่ว่าผมทำอาหารผมทำตามจินตนาการครับ อาจจะเอา วัตถุดิบหรือว่าเครื่องปรุงของเขามา ผสมผสานกันเข้าไปครับ ทำออกมาในแนวของตัวเองครับ ครับ ชีวิตคนเราเกิดมา อาจจะต้อง ดิ้นรนขนขวาย มาอย่างเนิ่นนานครับเพื่อความอยู่รอดของ ตัวเองครับ แต่ว่าพอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราก็ควรจะมีเวลาได้ พักผ่อน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนสบายๆ อยู่ไปแบบเพลินๆครับเพราะว่าความสุขจากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ เหมือนกิน อยู่ที่ ชายทะเลเลยครับ แดดจ้ามากครับ